ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะการสร้าง Google Form เพื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะให้เข้ามาที่หน้า Google นะคะ แต่ว่าเข้ามาหน้า Google แล้วต้องล็อกอินในอีเมลของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่จุดเก้าจุดนะคะ แล้วก็เลือกลงมาค่ะ เลือกคำว่า Form ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ พอเราเข้ามาใน Google Form เสร็จเรียบร้อยนะคะ ภายในหน้า Google Form เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยงานที่เราเคยมีอยู่นะคะ เคยได้ลงทะเบียนไว้ ให้เราไปที่เริ่มแบบฟอร์มใหม่ค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ พอเราได้แบบฟอร์มใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เราเปลี่ยนชื่อฟอร์มของเรานะคะ สมมุติว่าเราจะทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ แบบทดสอบหลังเรียนระดับชั้นอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็เพิ่มคำอธิบายให้ให้กับแบบทดสอบของเรานะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่ เพียงข้อเดียว อ่ะสมมุตินะคะว่าเราได้ตั้งชื่อบนฟอร์มของเราเป็นแบบทดสอบนะคะ แล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปเรียบร้อย อย่าลืมว่าตั้งชื่อ แบบฟอร์มของเราด้วยนะคะ อ่านตามนี้เลยก็ได้นะ อ่ะหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบเนี้ยเลือกแบบนี้มันจะกลายเป็นการทำแบบ แบบสอบถามใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราอยากได้เป็นแบบทดสอบนะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้เลยค่ะที่เป็นฟันเฟืองนะคะ การตั้งค่า อ่า แล้วก็จะมีทั่วไปก็คือการทำแบบสอบถาม มีงานนำเสนอ แต่ให้เราเลือกคำนี้ค่ะ แบบทดสอบนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมา ทีนี้เขาก็จะถามว่าเราต้องการประกาศคะแนนแบบไหนทันทีเลยหลังจากคำตอบหรือว่าภายหลังจากที่เราตรวจด้วยตนเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกภายหลังเนี่ย เราจะต้องรับอีเมลจากคนตอบด้วย ก็คือนักเรียนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเลือกอันนี้เลยดีกว่า ทันทีหลังจากที่เด็กส่งคำตอบเด็กจะได้รู้เลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ มีให้เราเลือกว่าคำตอบที่ผิดนะคะคำตอบที่ถูกแล้วก็ค่าคะแนนที่ได้ อันนี้ขอแนะนำว่าให้เอาคำตอบที่ถูกออกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กนักเรียนเราไปถามคำตอบของเพื่อนอีกคนนึงที่ทำก่อนหน้านั้นนะคะ เราเอาแค่เฉลยในสิ่งที่เขาตอบถูกตอบผิดพอนะคะ ตอบผิดพอ แล้วก็ให้คะแนนเขา เขาจะได้รู้ว่าเขาได้กี่คะแนน เพราะฉะนั้นติ๊กอันนี้ออกนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ พอเรากดบันทึกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยหน้า Google ของเราก็จะบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าข้อที่หนึ่ง ข้อใด เอาสมมุตินะคะหนึ่งบวก บวกหนึ่ง เท่ากับ สมมติโจทย์มาก่อนนะคะเราเลือกตัวเลือกเป็นหลายตัวเลือกนะคะ เท่ากับสอง สาม สี่ ห้านะคะแล้วล่ะถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ตอบเฉลยคำตอบไปในตัวนะคะให้มาเลือกตรงนี้เลยค่ะเฉลยคำตอบนะคะแล้วก็เลือกบวกค่าให้เขาหนึ่งคะแนนแต่ถ้าข้อนี้จะเป็นสองคะแนนก็บวกเพิ่มเอาเองได้นะคะจะเป็นสองเป็นสามก็ได้แล้วแต่แต่อันนี้ให้เป็นข้อละหนึ่งคะแนน เราก็เฉลยลงไปในนี้นะคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเราก็ติ๊กเฉลยเข้าไปเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะเสร็จแล้วเราก็ให้เลือกคำว่าจำเป็นนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะสลับลำดับของตัวเลือกได้นั่นเองนะคะเผื่อว่านักเรียนทำข้อสอบด้วยกันนะคะอาจจะลอกกันได้แล้วก็ให้เขาสลับคำตอบก็ได้อ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะคะหนึ่งข้อถ้าอยากได้ข้อที่สองก็คือบวกเพิ่มเข้าไปนะคะแล้วก็ใส่ข้อที่สองเข้าไป สาม ลบ สามลบสอง เท่ากับอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ลบสองสี่ หก หนึ่ง อ่ะอย่างเงี้ยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะฉะนั้นในทุกๆข้อนะคะจะต้องเข้าไปเฉลยคำตอบเข้าไปแล้วก็บวกคะแนนให้เขาหนึ่งข้อนะคะสามลบสองเท่ากับหนึ่งก็ติ๊กลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็เลือกจำเป็นนะคะแล้วก็เลือกสลับลำดับของตัวเลือกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทำไปเรื่อยๆถ้าเราอยากดูว่าแบบทดสอบของเราถูกต้องหรือเปล่านะคะให้ลองมาเลือกตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะที่เป็นการแสดงตัวอย่างก็คือรูปลูกตา ลองคลิกเข้าไปดูค่ะ อ่าในนี้ก็จะมีแบบทดสอบให้ก็จะโชว์ให้นะคะว่าหนึ่งคะแนนถ้าเกิดเขาตอบถูกเขาก็จะได้สมมุติว่าอันนี้นะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเท่ากับสี่อ่าแล้วลองส่งคำตอบดูนะคะ ก็จะขึ้นคะแนนได้เลย โอเคค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การทำ โปรเทสของป หนึ่ง นะคะ ก็ใส่ข้างบนนะคะ สามารถใส่หัวรูปภาพได้ก็คือตรงนี้นะคะ การปรับแต่งจะมีตัวเลือกของธีมให้ แล้วก็มีรูป เราสามารถอัปโหลดจากธีมในระบบได้ แล้วก็อัปโหลดจากเรียกในภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เลือกกันเอาเองเปลี่ยนสีธีมได้นะคะ หลังจากที่เราใส่แบบทดสอบ เราก็ควรจะมีชื่อชั้นเลขที่ ให้นักเรียนได้เติมนะคะ อันนี้ทำรวมกันเป็นสองห้องไปเลย ให้เด็กๆเลือกเอง แล้วก็ในส่วนของคำถามใครนะคะที่ต้องการที่จะใส่รูปภาพนะคะอ่าถ้าเข้าไปคลิกในตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกแอดรูปภาพเข้าไปได้ เราอาจจะหามาเองจากในกล้องในมือถือได้หมดนะคะอ่าใส่รูปภาพลงไป ใส่คำตอบไปนะคะ แล้วก็สังเกตจะเห็นว่ามีตัวเฉลยให้แล้วนะคะ ก็คือทุกข้อที่เราทำเราต้องมาใส่ตัวเฉลย แล้วก็ติ๊กจำเป็นด้วยเพื่อให้นักเรียนตอบคำถามให้ครบทุกข้อ ก็อันนี้จะประมาณนี้นะคะคำอันนี้เป็นแบบทดสอบของเด็กป หนึ่ง ก็จะมีรูปภาพเยอะนิดนึงนะคะ แต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่อยากทำเป็น ปรนัยอยากทำเป็นอัตนัยนะคะ ก็ให้เลือกตรงบวกคำถามนี้ ไม่เป็นตัวเลือกหลายคำตอบนะคะ สมมุติว่า อ่ะเป็นข้อ อันนี้เดี๋ยว ขอลองทดสอบลองทำดูก่อนนะคะ ลองทำให้ดูก่อน อันนี้ถ้าเราลองทำดูเราต้องมาที่ลูกตานะคะ แล้วก็ใส่ไป ชื่อแมวนะคะ หนึ่งทับสอง ก็ลองติ๊กถูกติ๊กผิดดูบ้างนะคะ อันนี้เป็นการทดสอบ ทำให้ดูก่อน แล้วก็ลองส่งดู แล้วก็กดดูคะแนนได้นะคะ พอเวลาที่เด็กทำเสร็จเรียบร้อยเด็กก็จะส่งดูคะแนนมาให้ ก็จะนี่ค่ะ สามเต็มสิบนะคะ เด็กๆก็จะกลับมาดูว่าข้อนี้ตอบผิดนะคะ ก็จะได้ศูนย์ ข้อไหนตอบผิดก็จะได้ศูนย์ไป ข้อนี้ตอบถูกก็จะได้หนึ่งคะแนน อันนี้นะคะ สิ่งที่เด็กจะเห็นก็คือว่ารู้ว่าเราตอบถูกตอบผิด ตามนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ค่ะ ก็ ใครที่บอกว่าอยากจะ ทำเป็นให้เด็กตอบคำถามนะคะ ก็สามารถเลือกได้เวลาที่เรามาบวก ข้อสอบเพิ่มนะคะ ตรงนี้เราไม่เปลี่ยนเป็นหลายตัวเลือกเป็นตอบสั้นๆก็ได้ แล้วก็ตั้งคำถามไปแล้วก็ให้เด็ก พิมพ์ตอบลงมาก็ได้เหมือนกันนะคะ การทำข้อสอบไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นหลายตัวเลือกอย่างเดียว ให้เด็กตอบแบบเป็นสั้นๆก็ได้ ค่ะ ก็จบการสอนการทำแบบทดสอบหลังเรียนกับ Google Form เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ